สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ในตอนนี้เวลาประมาณอีกสิบนาทีก็จะห้าโมงเย็นนะครับแต่แดดนี่ยังเปรี้ยงๆกันอยู่เลยหนาวกันหรือยังฮะบ้านผมเนี่ยมันมาหนาวช่วงดึกๆครับ สี่ห้าทุ่มเนี่ยถ้านั่งอยู่ข้างนอกแบบนี้เนี่ยโอ้นะครับลมแบบพัดมากระทบร่างเนี่ยก็มีขนลุกเหมือนกันละเนาะเอานะครับดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับจุ่มหัวกันมาเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องราวของ Honda เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยไล่เลียงไปนะครับในแต่ละค่ายแต่ละทีมกันไปละเพราะว่าการแข่งขันยังคงเหลือระยะเวลาอยู่อีกพักหนึ่งกว่าที่จะกลับมาแข่งขันกันในปอร์ติเมาโปรตุเกสในวันที่ เจ็ด แปด เก้า นะครับเหลือเวลาสัปดาห์กว่าๆเนาะ สำหรับ Honda ในสนามที่ผ่านมาในมาเลเซียต้องยอมรับเลยนะครับว่านี่คือสนามที่ผมประทับใจพวกเขามากที่สุดใช่ครับถ้าวัดจากสถิติ ทุกๆโมเมนต์นะครับในภาพรวมเนี่ย นี่คือสนามที่ผลงานน่าประทับใจในเรื่องของผลงานนะ แล้วก็ในเรื่องของโมเมนต์บางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นในที่นี่ด้วยนะครับก็เลยจะขอหยิบยกนะครับทุกๆประเด็นนะครับเท่าที่จะพอนึกได้เนี่ยนะนำมาเล่าทั้งในอดีตทั้งในปัจจุบันตอนนี้แล้วก็วิเคราะห์ในอนาคตอันใกล้นี้ว่าพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้างโดยเฉพาะในสองสนามนะครับที่กำลังจะมาถึงเป็นสองสนามสุดท้ายของฤดูกาลฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวันพิเศษของ Honda เกิดขึ้นที่นี่นะฮะในเซปังเซอร์กิตมาเลเซียเนี่ยชัยชนะครั้งแรกของนักแข่งในรุ่น โมโต ทรี ก็คือทีม Honda Asia นะฮะโดยไอโยฟูโรซาโตะ แล้วพอเอ่อชนะปุ๊บก็มีข่าวทันทีเลยนะครับข่าวลือ บอกว่าเขาจะถูกผลักดันขึ้นไปในรุ่นกลางหรือว่า โมโต ทู ในปีหน้า ไม่แน่ใจว่าจะไปแทน ยูกิหรือว่าจะไปแทนมาริโอนะครับแต่ถ้าว่าการทำผลงานมาริโออาจจะดีกว่าหน่อยนึงมาริโอนั้นมีแปดแต้มยูกินั้นยังไม่ยังไม่มีแต้มฮะ แต่ก็เอาละนะครับจะไปแทนใครก็ค่อยลุ้นกันไป ส่วนเก้าอี้ของเขานะครับใครจะขึ้น มาแทนข่าวลือก็ลือกันต่อนะครับว่า อาจจะเป็นนักแข่งนะครับจากทางมาเลเซีย นะครับดาวรุ่งจากมาเลเซียที่กำลังลงแข่ง Red Bull Rookie Cup อยู่แล้วก็ อยู่ในคะแนนอันดับที่สองเลยนะครับฤดูกาลนี้ของเขาก็ไม่ธรรมดา นะครับแจ้งข่าวรุ่นเล็กแล้วก็ชัยชนะความสำเร็จของ ของ ทีม Honda Asia กันไปนะแล้วก็ทีนี้นะครับรุ่นกลางก็ต้องลุ้นกันไปเพราะว่าก็ศูนย์แต้มทั้งคู่ถือว่าต้องรอผู้มากอบกู้ต่อไปละ แต่ในรุ่นใหญ่นะครับนี่คือโพเดียมครั้งที่สองของจวนเมีย แม้ว่าโพเดียมจะมาด้วยจังหวะและโอกาสที่มันเป็นใจด้วยนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าผลงานของจวนเมียนั้นถือว่าเข้าฝักจริงๆในที่นี่ฮะแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดในก่อนหน้านั้นกันไป แล้วก็เป็นการล้มนะครับครั้งแรก ของทางลูก้ามารินี นะครับเป็นการล้มเอ๊ะใช่สนามนี้ไหมหรือว่าสนามที่ผ่านมา อ้าวผมไม่ชัวร์นะครับผมนึกสดๆในสมองผมมันเบลอๆอยู่สรุปก็คือมารินีเนี่ยนะครับไม่เคยล้มเลยแล้วก็อยู่ๆมาล้มครั้งหนึ่งแล้ว ก็คือล้มใน วันเสาร์ครับ แต่วันอาทิตย์มารินี่รู้สึกว่าจะจบอันดับที่อันดับที่แปดแล้วก็ซาโก้ก็จบอันดับที่สิบสอง กันไปฮะ ตอนนี้คะแนนในภาพรวมของค่ายเนี่ยนะครับ ก็คือซาโก้เนี่ยยังคงออกนำอยู่ นำคนอื่นอยู่แต่เขาถูกมารินี่เนี่ยนะไล่มาแค่หกแต้ม กับอีกสองสนามทุกคนว่าจะรอดไหม ซาโก้เนี่ยนะฮะ จะรอดหรือไม่รอดยังไงกันบ้าง ในส่วนของทาง จอห์นเมียเนี่ยอันนี้ไม่น่าจะไล่ทันกลุ่ม top สิบแล้วครับ เพราะว่าคะแนนเขาเก็บมาได้แค่ เก้าสิบเท่าไหร่ประมาณเก้าสิบเจ็ดแต้มราวนี้นะ ซึ่งมันก็มากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยถึงสี่เท่าตัว โอ้โหนะ มากกว่าเยอะมากครับ ก็ถือว่าโอเคละถึงแม้ว่าคะแนนในภาพรวมมันจะมันจะยังไม่ได้เข้าไปในเกาะในกลุ่ม top สิบแต่ถ้าพูดถึงเทียบกับผลงานของ Honda ปีที่แล้วนั่นนั่นคือหนักหนาสาหัสเลยแล้วก็คราวนี้ก็มายกระดับได้ไง แต่เขาน่าจะได้ลุ้นนะครับในอันดับที่สิบสี่ เพราะว่าเขาตามหลังเอเนียอยู่ประมาณหลักหน่วยครับหลักหน่วยอยู่ ก็น่าจะลุ้นกันละถ้าเกิดว่าทำได้ดีเพราะว่าถ้าไล่ไปถึงลูก้าไล่ไปถึงแบรดเนี่ย มันน่าจะไกลอยู่เหมือนกัน นอกจากว่าเขาจะมีโพเดียมรัวๆแบบนี้ฮะถึงจะมีโอกาสที่จะ พลิกสถานการณ์นะครับกลับไปลุ้นแต่ถ้าข้างบนสามคันที่อยู่ข้างบนนะครับ ถ้าเอเนียถ้า แบรดนะฮะถ้าลูก้าเนี่ยไม่พลาดเลยเนี่ยเขาก็อาจจะแช่อยู่ในอันดับที่สิบห้าเหมือนเดิม นะฮะแต่อันดับที่ตามเข้ามาก็น่าจะปลอดภัยอยู่เหมือนกันครับ ก็คือไอโอกุระนั่นก็ห่างเข้ามาก็ โอ้ตีไว้ก็เกือบเกือบสามสิบกว่าแต้มเหมือนกันกับสองสนามนะครับที่จะต้องวัดใจกันนะ <coughs> แต่นะครับจอห์นเมียสิ่งที่บอกเล่าเนี่ยมันน่าคิดนะ ผมจะนำนำเรื่องราวของของเขาแหละครับมามาเป็นเขาเรียกเป็นพระเอกของคลิปคลิปนะแม้ว่าผมจะพูดภาพรวมของ Honda นะครับจะวกไปวนมาในคนนั้นคนนี้บ้างเนี่ย แต่ในหลักๆโดยรวมเนี่ยก็จะ เอาจอห์นเมียนะครับเป็นเป็นพระเอกเป็นเป็นตัวเด่นในในเนื้อหาของคลิปนี้ เพราะว่าก็ประสบความสำเร็จที่สุดนะครับในการแข่งขันสนามล่าสุดไง จอห์นเมียนั้นบอกนะครับว่าเขาก็ happy นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มองว่าทีมวิศวกร ของ Honda เนี่ยเจ๋งอยู่แล้ว ดังนั้นในตอนนี้เนี่ยก็เหมือนประมาณว่าก่อนที่คุณจะวิ่งได้เนี่ยคุณก็จะต้องเดินเสียก่อน ประมาณนั้นเมื่อถูกถามนะครับว่าจะประสบความสำเร็จ ในแบบนี้ได้ไหมหรือแม้กระทั่งการลุ้นชัยชนะเนี่ยเจ้าตัวก็บอกมาประมาณนั้น ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเดินที่แข็งแกร่ง นะครับถ้าเดินได้แข็งแกร่งต่อเนื่องแล้วเนี่ยโอเคจะเริ่มวิ่งละ ประมาณนั้น เขาก็บอกนะครับว่าแม้ชัยชนะแม้โพเดียมนะครับจะมาเพราะว่าเปโก้เนี่ยมีปัญหาทางเทคนิคยางรั่วเนี่ย แต่เขาก็บอกครับว่าถ้าเกิดว่า ผลของความทุ่มเท แบบนี้แหละมันมันถึงได้รับความโชคดีอย่างนี้ไง เออก็เข้าใจพูดนะฮะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของที่มันน่าสนใจก็คือ เส้นกั้นระหว่าง จะสามารถไปได้รวดเร็วจริงๆเนี่ย ฝั่งนี้ ส่วนอีกฝั่งนี้เนี่ยก็คือมันจะล้มเนี่ย มันอยู่แคบมากฮะ มันอยู่แคบมากระหว่างจะจะเร็วได้กับจะล้มเนี่ย ประมาณนั้น แล้วก็ทุกๆรอบเนี่ยจะต้องทุ่มเท หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับในอนาคตซึ่งก็คาดหวังนะครับว่ามันจะมีแพ็กเกจที่มันลงตัวเนี่ย คือเขาเขาไม่อยากจะขับแบบแบบนี้หมายถึงว่าไม่อยากจะใส่เกินร้อย ถ้าใส่เกินร้อยเนี่ยใครขับมันมันก็มีโอกาสล้มมีมีโอกาสที่จะผิดพลาด แต่มันมันก็ต้องเสี่ยง เขาบอกว่าในล่าสุดนะครับ ต้องเบรกให้หนักขึ้น ในโค้งนะ เบรกให้หนักขึ้นกว่าเดิมกว่านักแข่งคนอื่นๆเขา จะต้อง ยอมเสี่ยง จะต้องใช้งานส่วนหน้ารถเนี่ยให้มันแบบว่าหนักขึ้น นั่นก็คือคำว่า เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือถ้ารถมันมันได้นะ ถ้ารถมันได้อะไรต่างๆที่มันเป็นใจเนี่ย นักแข่งเขาจะเค้นแค่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ มันก็จะได้ศักยภาพที่ต่อสู้ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่า จะมาจากรถไม่ได้หรือจากอะไรก็ตามแต่นะครับหรือว่าคู่แข่งมันมันแข็งแกร่งเกินไปอย่างเงี้ย อาจจะต้องยอมเสี่ยง อาจจะมีนักแข่งบางคนนะครับที่มองว่าไม่จำเป็นต้องแลก เอาอันดับดีกว่า อ่ะผมผมยกตัวอย่างแล้วกันแล้วครับอย่างอย่าง อดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างเงี้ยอเล็กรินส์นะครับผู้ซึ่งจบอันดับที่สิบสามในล่าสุดเนี่ยออกมากล่าวว่าเสียดายนะครับไม่น่าใช้แผนนี้เลย คือเขาบอกว่าเขา ป้องกันอันดับเต็มที่ไงเขาคือไม่กล้าบู๊ไม่กล้าอะไรไง เขาเลยคิดว่าถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยเหมือนประมาณว่าถ้ากล้าบู๊กล้าแลกกว่านี้เขาอาจจะมีอันดับที่ดีกว่านี้ก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้คือคือเขาเรียกว่าขับแบบไม่ให้ทะลุร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ก็เลยได้ความสำเร็จแค่อันดับที่สิบสามใช่ไหมฮะ แต่ ไอคนที่ใส่เกินร้อยก็คือร้อยห้าสิบเหมือนอย่างจวนเมียบอกเนี่ย อันนี้ก็ได้ได้ความสำเร็จมาแต่นะครับมันก็จะได้ความเสี่ยงเพิ่มมาเหมือนกัน ก็อย่างที่ตัวนักแข่งเขาบอกนะฮะว่า มันเส้นกั้นมันแคบมันบางนิดเดียวเองนะครับระหว่างจะล้มกับจะเร็วเนี่ย แต่มันมันก็ต้องทุ่มเมื่อถึงเวลาจริงๆ ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่าใน Honda ในยุคที่มาร์คมาร์เกซอยู่อย่างเงี้ย อันนี้มาร์คก็ใช้วิธีการทุ่มแบบว่าเกินร้อยนะฮะ ดังนั้นก็ไม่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 แปลกใจเลยนะครับที่เขาจะล้มเขาจะเจ็บหนักก็จะเดี๋ยวก็ เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวก็ผ่าตัดเดี๋ยวก็อะไรในในยุคมืดที่กินเวลาตั้งแต่สองพันยี่สิบจนถึงสองพันยี่สิบสามเนี่ย นั่นแหละฮะหลายคนเนี่ยจำได้ดี คือถ้าไม่แลกไม่เสี่ยงไม่อะไรมันก็จะไม่เกิดความสำเร็จแต่คุณก็ คุณก็ต้องตัดสินใจเอานะครับว่าว่าคุณจะประคับประคอง แต่ประคับประคองคุณก็จะอาจจะได้อันดับที่มันค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าอยากได้เลขตัวเดียวนะครับถ้าอยากจะได้ลุ้นความสำเร็จเนี่ยกล้าไหมล่ะ ถ้ากล้าก็จัดไปอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้เห็นนะฮะจาก จากจอห์นเมียในตอนนี้ก็คือในเรื่องของแพ็กเกจนะครับที่จะต้องพัฒนาต่อไปในส่วนของการยึดเกาะ ในส่วนของความเร็ว อัตราเร่งอะไรต่างๆซึ่งเขาก็บอกว่า มีความเชื่อมั่นในทีมงานวิศวกรนะครับที่จะช่วยเหลือในตรงนี้ ทุกคนลองย้อนไปดูนะครับว่า ในในช่วงน่าจะประมาณสักครึ่งแรกแล้วกันนะครึ่งแรกครับ เราได้เห็นนักแข่งได้เห็นจอห์นเมียนะครับใน Honda เนี่ยบอกว่าอัตรา อัตราเร่งไหลปลายหรือว่า top speed เนี่ย ต้องการมากกว่านี้นะ โดยเฉพาะในทางตรงยาวๆ หรือแม้กระทั่งว่าโค้งความเร็วสูงก็ต้องการการยึดเกาะที่ดี นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เขาร้องขอมาโดยตลอด ทุกคนได้เห็นนะฮะว่าตั้งแต่ กลางฤดูกาลขึ้นมาเนี่ย top speed ของ Honda เนี่ยแทบจะไม่ได้ตามใครเยอะแล้วนะฮะ เอาอย่างล่าสุดเนี่ยอยากจะมีคนที่สูงเวอร์ขึ้นไปเหนือคนอื่นอยู่อยู่ระดับหนึ่งก็คือสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปก็คือเปโดร อคอสตาของ เค ที เอ็ม แต่ top speed ของ Honda กับ Ducati นั้น ไล่กันมาเลยครับ มาแบบใกล้เคียงเลยไม่ใช่แค่ที่เซปังนะหลายสนามแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวก็เมียมาบ้างเดี๋ยวก็ซาโก้มาบ้างเดี๋ยวก็มารินี่มาบ้างเงี้ย คือไม่ขี้เหร่เอาง่ายๆเลยฮะไม่ไม่ขี้เหร่ไม่ได้น้อยหน้าดูคาติ อาจจะเป็นสิ่งนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้มันมีผลในการลุ้นผลงานในภาพรวมของ ของค่ายฮะแบบยกค่ายเลย อะอย่างเราอาจจะทึ่งนะครับกับจอห์นเมียที่บอกว่าเฮ้ยคะแนนเนี่ยเพิ่มขึ้นสี่เท่าเลยเหรอ เราจะทึ่งขึ้นไปอีกครับถ้าเอาสมการนี้ไปไปใช้กับลูก้ามารินี่ฮะ มารินี่นั้นเพิ่มขึ้นไปประมาณหกเท่าตัวเลยฮะ ตอนนี้ก็สิ่งที่มารินี่กำลังทำอยู่เดี๋ยวผมจะวกมาเรื่องของมารินี่แป๊บนึงนะครับก่อนจะไปหาเมียอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยถ้ามารินี่ตอนนี้เนี่ย หกแต้มเนี่ย กำลังลุ้นกับซาโก้อยู่ว่าใครจะเป็นนักแข่งที่ดีที่สุดนะครับใน Honda เนี่ยเพื่อนๆมาทำได้ไหมล่ะ แต่มารินี่ก็ บอกนะครับว่า ครั้งแรกนะครับที่ที่พลาดล้มเนี่ย มันก็เหตุผลคล้ายๆของจอห์นเมียนะฮะมันเหมือนประมาณว่าพอพอมีความมั่นใจในในรถในส่วนหนึ่งด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ อาจจะมองเห็นโอกาสเห็นอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำไมถึง ไปเสียบโปสปาโกโลแบบนั้น ถ้าถ้าในมุมกล้องมุมเดียวเนี่ยก็คืออาจจะมองว่าทำไมมันพุ่งไปเสียบอย่างนั้นน่ะ แต่ถ้าปากคำของนักแข่งก็จะบอกว่าเหมือนเอสปาโกโลจะบานออกไปหน่อยนึง นะครับในโค้งขวา เขาก็ตัดสินใจ นะครับที่จะพรวดเข้าไปแต่พอจะไปถึงกลางๆเนี่ย จังหวะที่เอสปาโกโรเนี่ยกำลังจะกลับเข้าสู่ลายเขาเองก็เหมือนยึกยักยึกยักกันนะฮะ ก็เลยป้ากันพอดีเรียบร้อยก็โชคดีนะครับที่ เอ่อเขาก็ล้มไปคนเดียวแต่เอสปาโกโรก็ไม่ได้ล้มตามไปด้วยนะฮะแต่นั่นก็คือการการพลาดล้มครั้งแรกของเขา คือรถเนี่ยมันมีศักยภาพแล้วในตอนนี้ นะเพียงแต่ว่า เอ่อ มันคงจะต้องอาศัย เรื่องของความเร็วในรอบคัดเลือกเข้ามาช่วยด้วยในส่วนหนึ่ง การที่มี grid start ที่ดีๆเนี่ยก็อาจจะทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับ โอเคเราอาจจะเห็นจวนเมียนะครับดวล กับ ควาตาโรแล้วชนะไปอย่างนี้ อันนี้วกมาที่จวนเมียแล้วนะฮะเราได้เห็นรถของ Honda ในดวลกับ Yamaha คือถ้าชนะ Yamaha ได้เนี่ยอย่าอย่าไปมองว่ามันเป็นการยกระดับที่ที่มันน่าลุ้นสำหรับ Honda นะฮะผมจะคิดแบบนี้มาโดยตลอดเลย ผมจะคิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณดวลกับดูคาติได้นั่นแหละฮะถึงจะมีเรียกว่าประสบความสำเร็จได้ซึ่งใช่ครับก็คือก่อนที่จะผ่านมาตรงนี้เมียก็มีทั้งมอร์บิเดลี่ใช่ไหมครับ อ่ามีทั้งเปโก้คือต่อให้เปโก้ไม่โดนเรื่องของลมยางเนี่ย แต่เราก็ได้เห็นนะครับว่าจอห์นเมียก็มีความเร็วแบบแบบมีนัยยะไง แบบว่าเฮ้ยทำไมมันมันได้ลุ้นลึกๆจังเลยนะ ถึงขนาดหลายๆคนบอกว่าถ้าไม่พลาดเนี่ย สงสัยท้ายๆเนี่ยก็คือมีตามถึงเปโก้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยก่อนที่เปโก้จะเกิดเหตุก่อนไง ที่ผ่านมาก่อนจะมาถึงตรงนี้มันก็มี ทั้ง สอง วี อาร์ สี่หก ใช่ไหมครับมา ที่กั้นตรงนี้อยู่หรือแม้กระทั่งบางสนามก็จะเป็นเฟอร์มินอย่างเงี้ย นั่นก็คือบ่งบอกชัดเจนนะครับว่ารถของ Honda ถ้าเอาล่าสุดเนี่ยก็คือกลับมาสู่เส้นทาง แล้ว นะฮะ กลับมาในทิศทางที่ดี จากที่ปัญหาต่างๆนะครับที่คอย เอ่อเรียกว่ารบกวนนะครับจิตใจของนักแข่งคือขับแล้วก็ล้มขับแล้วก็พลาดขับแล้วก็อะไรกันไปเนี่ย แต่พอพูดถึงเรื่องของการพลาดนะฮะมันจะมีสถิติหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับ Honda ทุกคนครับยี่สิบสนามที่ผ่านมาในปีนี้เนี่ยนะ Honda นั้นเป็นทีมที่มีนักแข่งเนี่ยล้มเยอะที่สุดเนี่ย ทุกคนว่าเป็นใครฮะ โยฮันซาโก้ครับโอ้โหยี่สิบแปดครั้ง ยี่สิบสนามยี่สิบแปดครั้งเทียบเท่ากับเปโดร อคอสตาในปีที่แล้ว เปโดรคือคนที่ล้มเยอะที่สุดในปีที่แล้วนะฮะยี่สิบสนามปีที่แล้วมันแข่งขันน้อยกว่านี้เนาะแสดงว่าก็เท่าก็เท่ากันน่ะ ยี่สิบแปดครั้ง แต่ปีนี้นะครับ ฤดูกาลมันยังไม่จบไงมันเหลืออยู่สองสนาม สองสนามก็นักแข่งจะต้องลงสนามสนามหนึ่งก็ รอบ เอ่อ เอฟ พี หนึ่ง รอบ พี อาร์ รอบ คิว หนึ่ง คิว สอง รอบแข่ง รอบสปรินต์หกรอบอ่ะ สิบสอง รอบฮะ สิบสอง รอบของการลงสนาม ซาโก้จะหยุดสถิติไว้ที่ ยี่สิบแปด หรือเปล่า หรือว่าจะเพิ่มสถิติเข้าไปอีก ก็น่าลุ้นเหมือนกันในตรงนี้นะฮะ แต่ที่ผมยกไปเทียบกับเปโดเมื่อกี้เนี่ย มันอาจจะต่างกันตรงที่ผลลัพธ์นะ อันนี้เขาเขานับรวมหมดนะครับ ไม่ได้ว่าล้มเฉพาะในเอาตอนแข่งตอนอะไรนะคือเขานับหมดเลยตั้งแต่วัน <laughs> ซ้อมวันศุกร์ช่วงเช้าไปเลยนะครับ จนถึงเสร็จสิ้นการแข่งขันนู่นแหละ มันต่างกันตรงที่ว่าเปโดเนี่ยล้ม ยี่สิบแปด นะครับ แต่เขามีคะแนนสะสมอันดับที่ หก ในปีที่แล้วฮะ แต่ซาโก้ตอนนี้เนี่ยคะแนนสะสมเขาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด เนี่ยมันก็จะมีแล้วก็คะแนนมันก็ อาจจะห่างกันพอสมควรอยู่ นะฮะ เอาล่ะฮะเราจะได้ลุ้นเรื่องของ อะไรกันบ้างเกี่ยวกับสองสนามจากนี้ไปใน Honda กับทิศทางในตอนนี้ สิ่งที่จะได้ลุ้นก็คือ ตอนนี้เนี่ยนะฮะการนอกจากการต่อสู้กันเองระหว่างมารินี่กับ ซาโก้เนี่ย ก็คือจอห์นเมียนนะครับ ผู้ซึ่งถือว่ามี ถ้าจะถามผมว่าใครมีความเร็วที่สุดอันนี้ไม่ได้นับการล้มนะ ผมว่าจอห์นเมียนเนี่ยเร็วเร็วกว่าทุกคนตลอดฮะเพียงแต่มันแลกมากับการพลาดล้มนี่แหละ มันมันเลยทำให้ผมคิดถึงถึงคำพูดของเขานะฮะที่บอกว่า คือจะเอาความเร็ว นะครับ ถ้าจะเอาความเร็วหรือจะเอาการพลาดเนี่ยให้เลือกเอา มันมันอยู่แบบว่า เป็นเส้นนิดเดียวอ่ะ คือบอกตัวเองว่า เฮ้ยอยากได้อันดับดีๆไหม คุณก็ต้องเสี่ยงแต่ถ้าคุณประคอง คุณก็อาจจะได้แค่ตัวเลขเลขสองหลักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ที่เขาล้มเขาก็บอกว่าเขาก็ มันเหมือนเหมือนเหมือนว่า บอกตัวเองว่าเอาเอาสินะครับลองดูเสี่ยงดูซึ่งก็เสี่ยงจริงๆก็ล้มจริงๆ ประมาณนั้น ดังนั้นนะครับตอนนี้เอ่อเราจะมาตามต่อเรื่องของสองคนนะครับทั้งซาโก้ทั้งมารินี่แหละกับหกแต้ม แล้วก็เราจะตามต่อว่าจอห์นเมียนี่ผมไม่เคยสงสัยในความเร็วของเขาครับแต่ผมสงสัยแค่ว่าเมื่อไหร่เขาจะควบคุมสถานการณ์ให้มันนิ่งได้ที่สุด เท่านั้นเอง แล้วมันจะมีโอกาสที่จะ ถึงโพเดียมอีกครั้งหนึ่งหรือไม่หรือแม้กระทั่ง การไปลุ้นนะครับในถึงชัยชนะเลยมันมีโอกาสขนาดนั้นไหม อ่าซึ่งซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่า ก็เปรียบสถานะตัวเองเหมือนประมาณว่าเดินเร็วขึ้นแต่ยังไม่ถึงขั้นระดับวิ่งอ่ะ แล้วก็ไม่อยากจะขับให้มันเกินร้อยไง แต่รถของ Honda ในตอนนี้มันจะมาไม่ได้นะฮะ มันไม่ได้นะครับคือถ้าคุณขับแปดสิบ เก้าสิบเนี่ยคุณก็จะอาจจะได้แค่เลขสองหลักอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะไม่สามารถที่จะจบเลขตัวเดียวได้ แต่ถ้าคุณทุ่ม นั่นก็คือโอเคแหละนะครับ ทุกอย่างก็คือมีความเสี่ยง เสี่ยงที่จะล้มกับเสี่ยงที่ได้ได้ได้แต้มเยอะ นะครับ เราก็จะมาลุ้นกันตรงนี้ ในส่วนของน้องก้องนะครับ ตอนนี้เจ็ดแต้มที่ได้นะครับ เก็บมาเนี่ย ก็ยังคง เฝ้ารอเฝ้าหวังสำหรับผมนะ และก็หลายๆท่านนะครับว่าอยากจะเห็นสองหลักอ่ะ ในเจ็ดสิบสี่แต้มเนี่ยนะฮะ อยากจะขอให้ได้อีกสักสามอืมจะได้ไหม ก็ที่ไหนล่ะปอติเมา โอ้นะฮะยากเหมือนกันนะ แล้วก็เฮเรส อาจจะไปได้ลุ้นที่เฮเรสหรือเปล่าล่ะครับ เอาล่ะนะครับ จะได้หรือไม่ได้ก็นั่นก็คือให้กล้องเขาไปพิสูจน์ฝีมือเองแล้วกัน นะ แต่ในตอนนี้ก็คือ หน้าที่เส้นทางสายใหม่นะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับกล้องก็คือซูเปอร์ไบค์ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะได้รับการทดสอบรถวันไหนเมื่อไหร่ยังไงกันบ้าง แต่คงไม่ใช่ภายใน กลางเดือนหน้าหรอกนะ เพราะว่า คงต้องแข่ง MotoGP ให้มันจบให้มันเสร็จก่อนนั่นแหละฮะ ก็จะมีรอบการ ทดสอบ อยู่ครับ ก่อนปีใหม่มันจะมีอยู่ ก็ต้องไปรอเจคดิกสันเพื่อนร่วมทีมก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป test เหมือนกัน ผมว่าคงจะพร้อมกันแหละนะฮะ คงจะพร้อมกัน แฟนๆก็ใจเย็นๆครับ ส่วนผู้ที่จะมาแทนมาใหม่ นะครับ น้องใหม่ในปีหน้าก็คือเดียโก้โมเรรา เอาตามจริงก็ไม่อยากจะให้แฟนๆนะครับ ในบ้านเราเนี่ยไป อคติ ไปตีเนียนไปแซะไปด่าไปอะไรเขาแบบน่าเกลียด ซึ่งเห็นผมก็จะค่อยๆบอกค่อยๆเตือนอยู่นะครับ แต่ถ้าไปทำที่อื่นผมผมไม่เตือนหรอก อันนั้นสิทธิ์ของคุณไป แต่ถ้ามาในพื้นที่ที่ผมดูแลอยู่ก็ให้ดูผลงานซะก่อนนะฮะ แล้วตอนนี้ โมเรราก็ ขึ้นมาเป็นผู้นำคะแนนสะสมสูงสุดอะนะครับ จากที่ตามอยู่น่าหลายสิบอะ จนคู่ต่อสู้ก็ไม่นิ่งพลาดบ้าง เจ้าตัวก็เก็บคะแนนเก็บอะไรได้คงที่ เลยตอนนี้ก็เลยขึ้นหน้ามาเนลกอนซาเลสอยู่ตั้งเก้าแต้มคิดดูฮะ ไปไปมามาโมเรล่าอาจจะซิวแชมป์โลกไปหรือเปล่าล่ะเพราะว่าโอกาสเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นหน้า ขึ้นหน้ากอนซาเลสอยู่ทุกสนามจะขึ้นหน้าเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ หรือจะขึ้นหน้าสนามเดียวเนี่ย โอกาสเนี่ยแทบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นนะครับทุกคนนั่นก็คือเอ่อเส้นทางของดาวรุ่งชาวบราซิลผู้มาใหม่ซึ่งจะมาแทนกล้องในปีหน้า นะครับทุกคนอ้าวรักใครเชียร์ใครใน Honda นะครับก็ลองว่ากันมาความคิดเห็นนะครับเรื่องของคะแนนเรื่องของตัวเลขเรื่องของ อะไรต่างๆมากมายนะครับที่ผมอาจจะไม่ได้บอกไม่ได้เล่าทั้งหมดก็เจอกันได้ในคอมเมนต์เช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ